ลุ้นของดีจากสุพรรณบุรีนะครับ ว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับ ขนส่งมานะครับ กล่องก็ชำรุดมาโดนฝนแบบนี้นะครับ มารีบมาดูกันเลยนะครับว่าในนี้นะครับ มีอะไรนะครับ โอเค กล่องนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่าในนี้มีอะไรกัน นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือเพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ แบงค์ร้อยวัดหลังวัด แบงค์ร้อยหลังวัด นี่นะครับ เพื่อนๆส่งเหรียญพญาครุฑมาขายนะครับ พญาครุฑนี่คือส่งมาขายกันทุกวันนะครับ ก็รับซื้อกันทุกวันนะครับ700ครับ มีพญาครุฑทรงนาคด้วยด้านหน้า มีพญาครุฑทรงนาคด้วยนะครับ นี่ก็คือพญาครุฑนะครับ ได้มานะครับ เพื่อนส่งมาขายกันอย่างนี้ทุกวันทุกวันเลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่นะครับ มีเพื่อนส่งมาขายกันอีกนะครับ ได้มานะครับ1เหรียญนะครับ2เหรียญนะครับ2เหรียญแล้วก็3เหรียญนะครับ นี่นะครับ ได้มา3เหรียญแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ได้มา3เหรียญแบบนี้เลยนะครับ ดำๆเย่ได้พระครุฑดำมาแล้วนะครับ สุดยอด เพื่อนๆจะชอบซื้อมากเลยนะครับ พระครุฑดำๆนะครับ โอเค แล้วหลังจากนี้ก็คือของดีของเด็ดนี้ได้เหรียญ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 เหรียญนะครับ พระครุฑดำๆพระครุฑดำๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เหรียญ1บาทนะครับจำนวนนะครับ100เหรียญนะครับ ของกรมธนารักษ์นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับ เหรียญ1บาทนะครับ เหรียญใหญ่นะครับ นี่ถ้าเป็นเหรียญพญาครุฑแล้วไม่รวยเหรอครับเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้ยนี่ถ้าเป็นเหรียญพญาครุฑขึ้นมานี่ฮาเลยนะครับเนี่ย ฮาเลยนะครับ โอเค โอเคครับ ถ้าเป็นเหรียญพญาครุฑอย่างเงี้ย โอ้ อย่างฮาเลยนะครับ แต่เพราะมันไม่ระบุนี่แหละครับ แต่เหรียญใหญ่นะครับ ข้างในเป็นเหรียญใหญ่ <laughs> ก็ต้องลุ้นเอา ก็ต้องลุ้นเอานะครับ นี่ครับ เหรียญเท่ากันเลยนะครับ เหรียญเท่ากัน แต่ข้างในเราไม่รู้ไงฮะ จะคำยังไงให้รู้นะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ โอเค เท่านี้แหละครับเพื่อน